สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้ผมอยู่ตลาดสดอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศนะครับของตลาดย่ามมื้อเช้านะครับ ตลาดสดอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับเบิ่งปิ้งตับเพิ่นนะครับพี่น้องก็เป็นตาแสบครับ ปิ้งตับ ตัวนี้ ตับไก่ปิ้งแล้วจักบาทครับตับไก่ จักบาทอ๋อ20 บาทอ๋อ20 บาททุกอันหมดตัวนี้ก็20บาท
หมู35
อ๋อครับโอ้ใหม่บักใหญ่เลยพี่น้อง
300
3 ไม้ร้อย
20 บาท
อร่อยตับไก่20โอ้โห มีแต่แนวเป็นตาแสบเลยครับพี่น้องครับเมือง
ตลาดสดกันทรารมย์ค่ะ
ตลาดสดอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษ
แวะได้ค่ะร้านส้มตำแม่อาร์ตปลาร้านู่นค่ะปลาร้าหน่อยค่ะโฆษณาปลาร้า
ปลาร้าก็มีบ่ นี่ร้านส้มตำแม่อาร์ตนะครับน้ำปลาร้า ร้านส้มตำแม่อาร์ตเพิ่นว่าปลาร้านี่ยี่ห้อ แม่อาร์ตส้มตำคือกันเป็นยี่ห้อของเพิ่นเลยตัวนี้ บ่แม่อาร์ตเลยบ่
แม่อาร์ตนี่เลยค่ะ
ครับ โอ้มาพ่อแม่อาร์ตเจ้าของตัวเป็นๆเจ้าของน้ำปลาร้าครับพี่น้องครับ
ตัวเป็นๆค่ะ
โอ้อยู่ร้านเพิ่นร้านแรกเลยนะครับพี่น้องครับอยู่ในตลาดสดอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษ ของเพิ่นมีแต่แนวเป็นตาแสบโอ้ยตับตัวนี้ตับหมูบ่ครับเนี่ยตับหมู35 บาท
3 ไม้ร้อย
ตับไก่20นะครับพี่น้องโอ้ยไก่กันทรารมย์เนี่ยเป็นตาแสบเด้อพี่น้องเอาเบิ้งเอาครับนี่ ไก่อำเภอกันทรารมย์แห่งเป็นตาแสบแห้งพี่น้องครับ ไก่ย่างสูตรกันทรารมย์ เป็นตาแสบครับพี่น้อง
ไม้ละ20 บาทลูก ไม้เดียวบอก
พี่น้องครับเดี๋ยวสิพาทุกท่านย่างชมตลาดกันต่อนะครับเป็นบรรยากาศ ย่ามเสาร์ๆนะครับส่วงและเวลาประมาณ6 โมงเช้า7 โมงนะครับ6 โมงเช้า7 โมงของตลาดสด อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นตลาดหม่องที่ขายอาหารการกินนะครับพี่น้องครับ โอ้ของกินหลายนะครับพี่น้องครับ ตลาดสดอำเภอกันทรารมย์เนี่ยของกินหลายครับ ส่วนมากนี่เพิ่นสิเน้นเป็นไก่ย่างนะครับเป็นไก่ย่างเป็นอาหารการกิน นี่ เอาเบิ่งเอาครับพี่น้อง โอ้ข้าวจีก็มีพี่น้อง โอ้นี่ข้าวจีแบบบ้านๆของบ้านเฮาเลยครับพี่น้องครับนี่ ข้าวจีแบบบ่ได้ท่าไข่ข้าวจีท่าเกลือนะครับพี่น้องครับ โอ้ตลาดสดกันทรารมย์ครับพี่น้องครับ น่าสนใจครับพี่น้อง ผู้ใดมาเที่ยว อำเภอกันทรารมย์ก็อย่าลืมมาแวะตลาดเด้อครับพี่น้องครับเบิ่งนี่ไก่ย่างสูตรกันทรารมย์เลยแม่นบ่ครับ โอ้พุ่นน่ะ25 บาทเองตัวนี้โอ้พี่น้องไม่บักใหญ่เลย สูตรกันทรารมย์ของแท้เลยไก่ย่างกันทรารมย์ครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ปิ้งตับก็มีครับพี่น้องครับ นี่มีฮอดหัวใจ มีฮอดอิหยังตับกึ๋นนะครับ พี่น้องครับ กึ๋นก็มีนะครับ พี่น้องครับ พุ้นเพิ่นย่างสดๆ จากเตาอยู่ทั้งพุ้นเลยครับพี่น้องครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับ ก็คือบรรยากาศของตลาดสดอำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ อ่ะ เดี๋ยวผมสิพาทุกท่านนะครับย่างออกไปทางพุ้นแล้วล่ะครับพี่น้องครับ ไปทางตลาดสดนะครับพี่น้องครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ คือบรรยากาศของตลาดสดอำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ